สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับ Nokeang แล้วจ้า Nokeang แม่ค้ามุกดาหารอีสานจ้ะในรถ food truck ในประเทศนอร์เวย์วันนี้คิดว่าจะไม่ได้เดินทางแล้วนะ อันดับแรกเลยก็คือตั้งแต่ตอนเช้าเลย สิบโมง ทางสายการบิน ทางสนามบินมีข่าวว่าสนามบินปิดนะจ๊ะ เพราะว่าได้เจอลูกระเบิด เวลาตอนที่เขาตรวจ ตรงที่เขาตรวจสัมภาระนะคะ เจอลูกระเบิด เขาก็เลยต้องปิดสนามบินวันนี้เกือบสองชั่วโมงเลย แล้วก็ด้วยอากาศที่ไม่ไม่ดีแย่ลมลมแรงหิมะตกเยอะ
นี่ค่ะตรงเนี้ยตรงที่เขาเช็ค
มาฟังเรื่องเล่ากันนะคะว่าเพราะอะไร
เช็ค เช็คสัมภาระเนี่ยค่ะ กระเป๋าเนี่ยค่ะ ว่าเขาเจออะไร ที่บอกว่าเป็นระเบิด เอากันคนออกไปนอกเลย ปิดสนามบินเลยวันนี้ คนเดินทางเยอะมาก เนี่ย ด้วยความที่จะเป็นวันคริสต์มาสแล้วเนาะ หลายๆคนที่มาอยู่เมืองบูเดอร์ เขาไม่ใช่คนบูเดอร์นะคะ ดู โอ้ เขาไม่ใช่คนบูเดอร์ เขาเป็นคนจังหวัดอื่นมาทำงาน เขาก็จะกลับไปหาครอบครัวเขา ก็จะประมาณนี้แหละ แล้ววันนี้วันพฤหัส พรุ่งนี้ยิ่งจะเยอะ วันศุกร์ วันศุกร์ยิ่งจะเยอะ นั่งรอ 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 แล้วก็นั่งรอ คนจะไปออสโลรอเยอะเหมือนกันนะ มานั่งรอทีแรกเครื่องจะออกกี่โมงนะ เครื่องจะออก อ่า ห้าโมงครึ่ง ทีนี้ delay อีกแล้ว delay สี่สิบห้านาทีครั้งแรกเลย พอตอนนี้ออกทุ่มสี่สิบห้านู่นน่ะ delay ไปชั่วโมงครึ่งเลยนะ โอ้ เอารอกันไปจ้ะ
Det er mer enn to timer til og med.
ทำไงล่ะ อืม โอ้ สองชั่วโมงเลยเหรอ
Mm, det er to timer.
โอ้เหรอ delay สองชั่วโมงเลยเหรอ เพราะว่าด้วยความที่อากาศไม่ดีหิมะตก ถ้าลมแรงๆ เครื่องก็ไม่ขึ้นไม่ลงจ้ะ ก็เป็นอย่างนี้แหละ เขาขึ้นเขาลงแต่อาจจะช้า ช้าแบบไม่ได้ช้าแค่สี่สิบห้านาทีนะ สองชั่วโมงเลยค่ะ สองชั่วโมงกว่าด้วยซ้ำวันนี้ อืม รอไปนะ
กำลังขึ้นเครื่องจ้ะ Nokeang จะเดินทางไปหาน้องสาวไปฉลองคริสต์มาสกับน้องสาวจ้ะ ที่เมืองดรัมแมนประเทศนอร์เวย์นี่แหละจ้ะ
เราเดินขึ้น หลังเครื่องจ้ะ ไม่เคยขึ้นสายการบินเลยนี้เลยนะ Norwegian ไม่เคยขึ้นเลย เคยขึ้นแต่ ซัส แล้วก็วีเดอร์ก็ไม่เคยขึ้น แต่ก็ไม่เคยขึ้นเนาะ โอ้ฮะถ่ายเหมือนของแม่ไหมฮะ Hvem er han?
Og
Hvem er han forfatter? Er han norsk?
Norsk og dansk.
Ah.
Traktorer som kommer.
อันนี้คืออากาศนะ เนี่ยเราลงมาแล้วแต่ว่าอากาศ ที่นี่ก็แย่พอๆกันเนาะกับเมืองบูเดอร์เนาะ โดลีว่า อันนั้นคือรถไถหิมะ ต้องไถตลอดไม่ไถไม่ได้ เดี๋ยวลงจอดจะลื่นทำอะไรกับคอทำไมทำอย่างนั้นน่ะ คนเยอะคนเยอะทุกที่เลย คนเยอะ เป็นเทศกาลกลับบ้านนะเนาะคนก็จะเยอะที่ตรงบูเดอร์ก็เยอะพอมาตรง ออสโลก็เยอะอีกเหมือนกัน โอ้โหไม่ คนไม่น้อยเลยนะนั่งรอ กระเป๋าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปรับกระเป๋ากัน เครื่องลงสามทุ่ม สามทุ่มสิบห้าตอนนี้ที่จริงอ่ะจะต้องถึงตั้งแต่ทุ่มกว่าแล้วแต่ทีนี้ด้วยอากาศที่แย่ก็ก็เป็นแบบนี้แหละ เสาทุกต้นเขาล้อมด้วยไฟ อืม
Skal bagasjen skal nok opp på bånd tjueen. På S K tre ni seks fra Bardufoss.
รู้ไหมคะว่า หลายๆเครื่องอ่ะก็ไอ้ หลายๆเครื่องลงเอ่ออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อ่า delay พอ delay ปุ๊บทีนี้บางเครื่องก็ขึ้นบินไม่ได้ บะแต่หลายๆเครื่องอะ delay บางเครื่องอะขึ้นบินไม่ได้เขาทำไงรู้ไหมคะคนติดอยู่ในสนามบินเยอะพอคนติดอยู่ในสนามบินเยอะแล้วเขาก็บอกว่าประกาศว่าให้ไปหาโรงแรม เช่านอนวันนี้ต้องไปนอนโรงแรมนะเพราะว่าหลายๆเครื่องคือบินไม่ได้เลยอันนี้คืออาจจะเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วเพราะว่าสามทุ่มกว่าแล้วทีนี้ พอ เอ่อโรงแรมแถวนี้เต็มหมด ต้องเข้าไปในเมืองออสโลประมาณ สี่สิบห้า นาที ห้าสิบ นาที ต้องเข้าไปตรงนู้นถึงจะได้โรงแรมนอน แถวนี้มีโรงแรมนะคะ แต่ว่าเต็มหมดเลยด้วยความที่เครื่องล่าช้าเครื่อง delay ป๋าเราไป Flytog ก็คือรถไฟ รถไฟจากสนามบิน คล้ายๆรถรถไฟฟ้าบ้านเรานะคะ เด็กต่ำกว่า สิบหก จะไม่ต้องเสียตังค์ขึ้นฟรี ขึ้นไม่ต้องจ่ายตังค์ ดูสินะลูกไปไหนเนี่ย ฮะ ถ้าเอากระเป๋ามาเยอะ ก็จะลำบากแบบนี้แหละ แต่ถ้าเราเอากระเป๋ามาแค่คนละใบใบเล็กๆก็จะง่ายหน่อย นี่ แล้วลูกลูกชายชายยังไม่เคยขึ้นนะ ไปไปขึ้นรถไฟฟ้ากันจ้ะ เหมือนรถไฟฟ้าบ้านเราแหละ แต่ไม่รู้นี่ไม่เรียกไม่รู้อันนี้เรียกรถไฟฟ้าไหมน่าจะเหมือนกันแหละ นี่ไงไปเขาก็จะมีสายอยู่ ง่ายจ้ะลงมาแค่สองสองนาทีเองสองสามนาทีเอง แป๊บเดียวอ่ะเข้าไปลูก มาดูข้างในเขาเป็นยังไง Love the den โอลมานโอลมานบ้านฮันเซ่น อุ้ยน่ะจะมี จะมีที่ให้ไว้กระเป๋าแค่ไม่กี่ช่องเองนะ แต่ก็มีข้างบนด้วย ชั้นบนด้วย แล้วก็มีฝั่งนี้ ทางขึ้นจะมีแค่สองฝั่ง แต่ก็มีสามชั้น นั่งฝั่งนี้แล้ว แล้วรถไฟ รถไฟสวนทางไปอย่างงู้น คือเราจะเวียนหัวนะ ถ้าเรานั่งไอหันหน้ามาตรงนี้ รถไฟต้องมาทางนี้เข้าใจไหมคะ <laughs> คอยดูว่าเขาจะไปทางไหนไหนคะทางขึ้น เขาไม่ได้เหมือนรถไฟฟ้าที่เขาปิดงึบงับเลยนะ เขาก็จะแบบ เขาก็จะรอคนขึ้นมา แต่ก็จะตรงเวลาเป๊ะๆอยู่ นี่ที่ไว้กระเป๋ามีสามชั้น มีทางขึ้น มีตรงทุกทางขึ้น ไม่งั้นเราก็วางไว้ใต้ขาเราก็ได้ มันมีสามชั้น คนก็มาเรื่อยๆ ดูดูใช้เป็นครั้งแรกที่ขึ้นรถไฟจากสนามบิน แล้ว <laughs> เขาวิ่งสวนทางนะ ก็เราก็นั่งผิดแม่ก็จะอ้วกเลยเนี่ย บอกเมื่อกี้ว่าถ้าเรานั่งผิดอ้วกแตกเลยนะ ก็พอเรานั่งปุ๊บ เราหันหน้ามาฝั่งนี้ใช่ไหมคะ รถไฟก็จะวิ่งไปฝั่งนี้ แต่ทีนี้ไม่ใช่ พอเราหันหันหน้าอย่างนี้ รถไฟเขาวิ่งสวนมาอย่างนี้ ทีนี้ก็นกเอี้ยงก็เวียนหัว เพราะว่าจะยากอยู่ ก็จะอ้วกแตก ก็เลยนั่งนั่งหันหน้าแบบแบบเนี้ย ไม่เหมือนคนอื่นอะ <laughs> หันหน้าไอ้ อ่านหน้าชนกันอย่างเงี้ย ไม่งั้นอ้วกแตกแน่นอนเลย สวยจังเลย เจ้านี้ตื่นเต้นใหญ่เลย ครั้งแรกเนี่ย คือสถานีแรกตรงไหนนะฉายสถานีแรก
Lillestrøm.
ลิลลาสตรึมใช้เวลา สิบสอง นาที แต่ถ้าขับรถก็คือนานนะ นี่ ลงแล้วจะสถานีแรก แทบแทบไม่ได้ยินอะไรเลย อะไรยังกระซิบอะไรนักหนา เนี่ยไม่ได้ยินอะไรเลย อืม
Nei, så jeg
อ่าอันนี้จะลงลง station อีกอีก station ละ อันนี้ชื่ออะไรลูก Hvordan hva heter stasjon ฮะ
Og
ฮะ Nei, den der er brannbil.
Oslo S.
ฮะ อะไรนะ
Oslo S.
อุสอุสโลอาสอันนี้มาลงในมาลงในตัวอุสโลอุสโลอัสอ๋อ
Og der er Radisson.
ใช้เวลาประมาณสิบนาที แต่ละ station แต่ละ station ใช้เวลาประมาณสิบนาทีสิบสิบสองนาที ฮะ
Høyeste bygningen i Norge.
ฮะ เป็นตึก โอ้ยไม่เห็นอะไรเลย เป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศนอร์เวย์นั่นคือคือโรงแรมเออราดิสันบลูไหนไหนอยู่ไหนอะ
Der
อืมลูกชายลูกชาย
แกงหน่อไม้อยู่ไหน
แกงหน่อไม้อยู่ไหน
นี่เน่นี่เน่นี่มอนี่เน่นี่เน่
เอ้าตัวเห็ดอะไรบ่จวง
คิดถึงจังเลย
อืม อืมอืมจะให้ดูวันก่อนล้มออกมานอกบ้านแล้วมาคุยคุยกับเพื่อนมัวแต่คุยไม่ได้ระวังรองเท้าก็ไม่ได้ใส่รองเท้าที่เป็นหนามนี่ นี่เออ นี่แหละรอยเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยสองวันแล้วนะคือแบบเจ็บลืมทายาหม่องแล้วก็ก้นก้นก็อื้อหือ
กินน้ำยาป่า
เจ็บอ่ามามาถึงบ้านน้องสาวแล้วจะมาเล่าวันนี้ที่กลัวว่าเขาปิดสนามบินที่บอกว่าเขาปิดสนามบินน่ะตั้งตอนสิบโมงแล้วทีนี้ก็มีหวอมีหวอเตือนภัยแล้วก็คนก็ออกมาข้างนอกกันคือประมาณสามร้อยชีวิตเขาเอาออกเอาออกมายืนข้างนอกหมดเลยแล้วทีนี้ก็คือเขาตรวจในกระเป๋านะคะเป็นเป็นเหมือนเป็นรูประเบิดเขาคิดว่าเขาอะคิดว่าเป็นระเบิดก็เลยเอากันผู้โดยสารกันทุกคนเลยออกไปข้างนอกไปยืนอยู่ข้างนอกด้วยอากาศที่หนาวเหน็บประมาณครึ่งชั่วโมงทีนี้ก็ตำรวจอะไรก็แห่กันมาเพราะว่าอะไรนะคนในเขาเรียกอะไรนะที่กู้ระเบิดอ่ะก็แห่กันมาเต็มเลยแล้วก็พยายามกู้ระเบิดกันในเมืองบูเดอร์นะคะแต่ว่าเข้าไปดูในกระเป๋าแล้วอ่ะ ในกระเป๋าอะ มันไม่ใช่ระเบิด มันโอละพ่อ มันเป็นอะไรรู้ไหม มันเป็นไอ้ ไอ้เขาเรียกอะไรอะลูกกลมๆอะที่ยูรพินน่ะที่เขาเอาไว้ตกแต่งต้นคริสต์มาสน่ะ มันมาคล้ายๆระเบิดคล้ายๆกันไหมที่กลมๆแล้วก็มีจุกขึ้นมาอย่างนี้น่ะมันเหมือนกับระเบิดมากเลย คือมีคนเดินทางและเอาลูกนั้นน่ะที่จะมาตกแต่งตกแต่งต้นคริสต์มาส ก็เลยแล้วมันออกมาเหมือนรูประเบิดมากเลยเขาก็ไม่กล้าแกะพนักงานใครก็ไม่กล้าแกะ ก็เลยต้องเอาคนออกไปพอทั้งพนักงานกู้ระเบิดอะไรมามาแกะดูเป็น ไอ ไปปิดไปเป็นไอเป็นไอเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรลูกกลมๆเนี่ยที่เอาไว้ตกแต่งต้นคริสต์มาสเดี๋ยวลงให้ดูว่าลูกอะไร ลูกไหนเนาะที่เอาไว้ตกแต่งต้นคริสต์มาสน่ะมันเหมือนกับระเบิดจริงๆ <laughs> วันนี้เป็นข่าวใหญ่เลยคนแตกตื่นฮือฮากันโอเคมาถึงบ้านแล้วออกมาจากบ้านตั้งแต่สามโมงครึ่งด้วยความที่ เครื่องบินดีเลยหิมะตกเยอะนู่นนี่นั่นโอ้โหเหนื่อยมากๆเลยมาถึงห้าทุ่มอ่ะ ปกตินะไม่ได้นานขนาดนี้นั่งเครื่องแค่ชั่วโมงกว่าๆเอง แล้วก็จากไอ้นั่งจากไอ้ออสโลไอ้จากสนามบินกาเดโมอ่ะมาถึงไอ้ที่นี่อ่ะสี่สิบห้านาทีแต่แต่ วันนี้คือใช้เวลาทั้งวันน่ะ คิดดู โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ <laughs> ทำรอนะรอนะส้มตำคือแบบถ้าเดินทางมันจะมีแบบ เวียนหัวจะอ้วกอ่ะอืมทำ <laughs> เฮ็ดงานมาเบิดมือทำไงล่ะทำงานมาทั้งวันเอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนอ่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พูดไทยไม่พูด ฮะ มีหลายคนถามนกเอี้ยงว่านกเอี้ยงไปศัลยกรรมมาเหรอคางฉีดอะไรทำอะไรไม่ได้ทำอะไรมาจ้ะ ลูกสาวก็ได้ได้เหมือนแบบหน้าซิลิโคนน่ะหน้าเป็นอย่างนี้ คือทำอย่างเดียวคือทำจมูกแล้วก็ถอดออกแล้ว นอกนั้นคือไม่ได้ทำไม่ได้อะไรเลยนะคะหน้าอย่างนี้แต่ว่า หลายคนทักว่าทำไมเป็นหน้าอย่างนี้เมื่อก่อนไม่ใช่หน้าอย่างนี้อ้าวก็แก่ขึ้นทุกวันทุกวันใครมันจะไม่หน้าเหมือนเดิมอ่ะมันก็มีย้อยมีมีย้อยมีเหี่ยวมียานมั่งแหละอ่ะ <laughs> ไปเจอกันอู้อยากกินส้มตำพุ่งไม่ไหวถ้าเดินทางถ้าไม่ได้กินอะไรเผ็ดๆนะคนไทยนะไม่ได้กินอะไรเผ็ดๆมันจะแบบมันจะเลี่ยน นั่งนั่งรอเครื่องบินสามชั่วโมงอู้ไม่ไหวไม่ไหว ไปก็มี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะวันนี้แม่ค้ามุกดาหารลากันไปแล้วนะคะ